อยู่มึงปะอยู่กูเนี่ย อยู่กูเพื่อน
แล้วกูมาแล้ว
โอเค
มันมีคู่กำลังไปช่วย
ย่องอยู่เนี่ย
Rings nearby, one minute close.
เฮียเอ้ย อยู่บนนกระโดดระวังนะ
มันแห่มาแล้ว
แข่งกันมาเลยเฮีย
พอแตกก็แตก
Spotted. Taking fire.
แตกแล้ว
เออ
forty-five seconds, rings just up ahead.
เอ้ย เพื่อนมันมาเพื่อนมันมา
Another squad.
เออ
ขอแตกตัวหนึ่ง
แบก
อ๋อ
ลงหนึ่งลงหนึ่ง
โอ้
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ไอ้เหี้ย ไม่ชุบแล้วเหรอวะไอ้เหี้ยเราได้ไม่ชุบแล้วสัตว์อยู่ใน ไอ้ดูมันมาชุบนี่วะ
มา
แต่นั้นอยู่ข้างในมันกำลังชุบระเบิด
โอ้
รู้ว่า ระเบิดอยู่ข้างใน
Got your back.
มีคุณเหลือรอด
Hey, Doc, you follow them now, alright?
โปรดได้โปรดได้ที่พี่กู
โอ้ย โอ้ย
เชี่ยเชี่ย
ตายยังตายยัง
See what the doc ordered.
ตัวทีโด
กูต้องการเกาะ
Got an upgrade.
โอเค
Llama, I gotcha.
น้องหนึ่งน้อง หนึ่ง
Recharging my shields.
สวยสวยสวย
โอ้ตามกูอยู่ดีว่ะเฮีย อยู่กูอยู่กู
New kill leader. Go and watch out. Just giving my shields a re-
ไอสัตว์
โอเคสัตว์อย่าเรียกแต่กูไอ้เฮีย จ่อไอ้ควายเร็วสปีดเลยกูอะ
Duck, let's glide.
ออกไปกูคือมิสเตอร์บีท
เราเข้ามาแล้วเราเข้ามาแล้วในบ้านเราตีใหม่มา
ไปอยู่
Over there.
โอ้ยเฮีย
ขึ้นบันไดขึ้นบันได
Listen up, I'm getting
มึงยังไง
เฮ้ย เฮ้ยกูขอฟรีกู finish กู finish
ฟ้าฟ้าฟ้า
ตาย
ไอ้เหี้ย
Hey, Jack, you follow them now, all right?
กูต้องการที่จะ finish มันเนอะทำงั้นทำไม
กูจะตายหาว
ก็แตกก็แตกก็แตกดาฟ้าช่วยด้วย ลงมาแล้ว
โอ้
สวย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 
ตายเลย หลัง หลังพุ่งเลยเนี่ย
อยู่เลยสัตว์
เฮ้ยตัวนี้มีกุญแจด้วยว่ะแจมาสิ
I got myself a vault key.
เกือบตายแล้วเมื่อไหร่โดย
Energy mag here.
แห้ง
เดี๋ยวนี่
ประตูลับอยู่ไหนวะ
I need energy ammo.
โอ้นี่ไง
เดี๋ยวรอดมา
Loot vault over there. I got the key.
ไปเปิดประตูลับกันดีกว่า
แอบแล้ว เราจะรอด
Let's get some air, Doc.
ไม่เอาเว้ย
แม่งทำไมกูต้องมือเปื้อนเลือดไอ้เหี้ย
<laughs> ขาวสะอาดมากมั้งไอ้เหี้ยอีเหี้ยคนดำไปไอ้เหี้ย
เว้ย
เออ ที่แล้วที่มึงเหยียดคนดำละสัตว์ฮะ
<laughs> เหี้ยสะอาดมากวะไอ้เหี้ย
กูไม่เคย
เหยียดคนดำละ
ไม่เคย
เหี้ย
ไม่เคย
เหลือเชื่อเลยวะไอ้เหี้ยกล้าพูดได้ไงวะ
ไอ้บอลดำกูยังไม่เคยเหยียดมันเลย
เฮ้ยเหี้ย ผิวเหลืองไอ้เหี้ย ผิวเหลืองไอ้เหี้ย
ไอ้บอลเป็นคนแอฟริกาเฮีย
เผ่าพันธุ์ไหนวะเดี๋ยวเหี้ย หมูไอ้เหี้ย
แต่เกิดเป็นคองโกไว้อะหำทอขาเลย
I open the vault.
บางคนแม่งยาวยาวเกินเลยเลยกางเกงไอ้เหี้ย
ชีวิตมันป่าเถื่อนเลย เออยังเก็บไว้ได้ไงวะ
เลยเลยกางเกงไอ้เหี้ย
มึงก็ใช้ชีวิตลำบากกันวะเหี้ย
เหลืออะไรอ่ะลำบากดิไอ้เหี้ย
จะเหลือเฮียแล้ว แบกไปไหนมาไหน เกะกะด้วย
มันต้องก็ต้องเก๋ไก๋ได้เลยวะเหี้ย
เกะกะขาไอ้เหี้ย
ขนาดหำแข็งก็ยังเก๋ไก๋เลยสัตว์เหี้ย ต่อไปต่อ
ไอ้ดับ เฮ้ย ของดี
ดีนี่ว่า
Let's glide.
แต่กูไม่เอาอะ
แอบดิ
เฮ้ยสองนัดล้มเลยนะเว้ย
มามา ลองหน่อยดิ แค่มันเชียวว่าเหี้ย เชื่อถือได้แค่ไหนได้ครับพวกเนี่ย
ถือได้มากสุดๆ
เอ้ย
ไม่ได้หรอเอาไปก่อนแล้วกัน
ไม่คนหน้ากู รู้มันตายแล้ว
มาได้ไหมมาได้ไหม
วับไปไหนวับไม่ได้
โอ้โห
เอติไม่โน่มึงอยู่ไหนวะ
เห็นดิ
โอ้ยมันจะตายห่าหมดแล้วเฮีย
ไงได้
เออดิ
มันโดนระเบิดกูเละหมดเลยอ่ะ
เฮีย
กูจะตายแล้ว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 
ไปโดน
กูเล่นเลนโดยเฉลี่ยจะตายแล้ว
ตูม <laughs> ตายตายสองเลยตายสองตายสอง
สวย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 
ตายสอง เอ้าตีไปไอ้โดไอ้โดถอยนะ
โลหนึ่งโลหนึ่งโลหนึ่ง
เอาคนหนึ่งอะ
เออที่ใหม่โลหนึ่ง
Stay with me, Doc.
โดดเดี๋ยวพาไปหาเลย
The healing coming.
ไปหาซิพาไปหาซิ
ตรงไหน
ตรงใต้สลิงอ่ะใต้สลิง
ว้าวป่ะ ว้าวป่ะ
แต่มาไปแล้วเว้ยตายแล้วเว้ยเฮีย
ช่วยหน่อยโดช่วยหน่อย มัน โอเค
Enemy shields broke.
เพื่อนมึงอยู่ไหน
ฆ่ามันฆ่ามันทำใจนี่ ตีใหม่มาตีใหม่มาตีใหม่มา
เออมันวางหนีไปแล้ว วางกลับละ
ตีใหม่มาไอ้เหี้ย
กลับมา กลับมา
ปั๊บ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 
กลับมา
เยอะเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
ไปไหนโง่
กลับมาเฮีย
ไอ้เหี้ยเลย
โอ้เยอะเลยแต่
ไอ้เหี้ยเลย
ไอ้ตี้ที่ยิงกันได้ตรงสะพานมันตายยังวะ
เอ้ยกูยิง ยิงใครเขาบ้างก็ไม่รู้เนี่ยไอ้เหี้ย
สัตว์เอ้ย
My shields are recharged.
ไอ้พวกนั้นมันตายยังวะที่ที่ที่มึงอะตรงสะพานอะ
มันมาวะ ไม่รู้วะ
ตายแล้ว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  ไอ้ศพมันอยู่นี่
เออ เดี๋ยวกูยัดระเบิดใส่แม่งหมดเลยสัตว์
ไหนวะ ต้องการของหน่อยวะ
มาเก็บของกันอยู่
ระเบิดมาระเบิดมา
มันมีแค่นี้เหรอวะเฮีย
โอ้ยฟาร์มชิวเลยเฮีย
ของเราไปสัตว์
โอ้ยเฮีย
โอ้เหี้ยสัตว์ยอมไม่ได้
มันไกลมากเลยว่ะ
มีบอลลูนอยู่
วิ่งมาใกล้ตัวแล้วนี่
มีบินอยู่
เฮ้ยมันยิงกูมันยิงกู
มาชาร์จคนเดียวแค่คนเดียวที่มาชาร์จอ่ะ
วะหาไม่เจอว่ะ
ถอยมาถอยมาถอยมา
Forty-five seconds, rings far.
นี่นี่ นี่หาไป โหแม่งเห็นกูอีก
บนสะพาน มาบนสะพานบนสะพาน
Target spotted. Listen up, I'm getting shot at.
ตกเข้าไป
อู้ศพเยอะจังวะ
แม่ง มีปุ๊บปุ๊บปัตตปิมอ่ะ
คิดแล้วคิดแล้ว
Recharging my shield.
มาเฮียหัวตุ๋ยอยู่
ต่อแท็กหนึ่ง
ล็อกไหม
แกเจ็บแกเจ็บ
ตรงนี้ตัวนึงว่ะ
Reloading.
แกเจ็บ
ผมบีบแล้วว่ะเพื่อน
ไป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  let's go let's go let's go ฆ่ามันให้หมดเฮีย
แอดไฟเดอร์อยู่ในตัวนึงอ่ะ
อะไรไปดิ
Go, let's go.
มันไปดักหน้ามันวะ
เอาเฮีย
นี่ตรงนี้ นี่เลย
แม่งทำให้กูต้องมือเปื้อนเลือดไอ้เฮียเอ้ย
เอาท้าตีหัวมากัน
เดี๋ยวหมัดตุ้นๆไปต่อยมัน
ไอ้สัตว์
เอาละเราถึงก่อนมัน มันต้องมาหาเรา มันต้องมาหาเรานะ
ว่าหวังว่า
แล้วเขาใต้สะพานวะไอ้ใต้ใต้อุโมงค์วะ
Crafting. Hold up now.
กูเฮีย
โอ้ไม่ว่าเขาใต้อุโมงค์ไปใต้อุโมงค์
ไม่ได้วะไอ้เหี้ย
ใต้อุโมงค์มาละ
Need to recharge my shields.
มันโผล่ตรงนี้มันโผล่ตรงนี้
ทราบทราบทราบ
จะขโมยแบตกูไอ้สัสอยู่ในเร็วเฮีย
เฮ้ยมันยิงมันโดนมันโดนมันโดน
โอ้ยมันโดนแล้ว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 
Target over there.
ไม่ใช่คนละที่กันคนละที่กัน
เดี๋ยวไปเอามาก่อน แผนไหมมีแผนไหม
แต่คือตลบหลังมัน
เสือกเสือกเสือกตบหลังมัน
อยู่บนนำอยู่บนเนี่ย
ต่อยมันซะ
โด่งๆเลยโด่งๆเลย
ต่อยมัน
ตายหนึ่ง
ยัดแล้วยัดแล้วยัดกันแล้ว
บอลหลบมาแล้ว
We're doing great. Only two enemy squads remain.
ไปโดน
Frag out. Let's get
หืม จะไม่ตาย โอ้โห
แจ็คกู ยักกู
กูโดนยัดเหมือนกัน
อู้ อู้
ว้าวว้าวมาได้ไหมมาได้ไหมลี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 เอ้ากูโดนอะไรเนี่ยไอ้เชี่ย
อู้ อู้ อ้า
ลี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 
ไอพวกนี้มันโปไอพวกนี้มันโป
ไอ้คานออกไปอย่าคานออกไปข้างนอกเป็นคน
เออ
ไอพวกนี้มันโปเฮีย
โอ้ยระเบิด
Got my halo here. Come
มาแล้วมาแล้ว หายแล้วไง
ล่วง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  หนึ่งล่วงมาหนึ่ง
Look out, grenade!
ออกก่อน
มันวับหนีมันวับหนีมันวับหนีวับหนี
ไปแล้ววะเฮ้ยวนวน โอ้โหไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยกูโดนอะไรวะเนี่ย
โอ้โหเฮีย
ถอยก็ได้ไหมถอยก็ได้ไหมไปโอเคว่า กูโดนเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไอ้เฮียอะไรวะเนี่ย
กูจะตายเอาตายเอาเลยเนี่ย
เออดิ
ข้างบนเว้ยข้างบนเว้ย
Reload. Fasten you the sugar.
ปืนเฮียอะไรวะเนี่ย
ข้างบนข้างบนข้างบนอยู่ข้างบน
เฮ้ยมีคนสแกนข้างหลังว่ะ อยู่นู่นนะ
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง แกะร่วงแกะร่วง
โดนเหรอวะ
บนข้างบน
เออ เหมือนได้ชุ
Got another squad coming in.
เอ้าไอ้นี่ใครเนี่ย จะตายแล้วจะตายแล้วได้เออ นอ นอ
ขานมาขานมา เฮ้ยมันมาแล้ว
ไม่มีชิวแล้ว
Like a care package is coming in. Passing you the sugar.
เอาแตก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 
ท้ายแล้ว
ล่วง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 
ท้ายแล้วมั้ง
Taking fire. Reload. Recharging my shields. You done good job. Come on back now. Here, take
ไป เฮ้ย
เฮ้ย
แก
เฮ้ย
ชุบมันหน่อยชุบมันหน่อย
หลังหลังเข้าหลังเข้า
เอามา มาไปมาไป
มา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 
มาแล้วอือ
อยู่ไหนวะ ชุบเหรอวะ ชุบได้ไหม
มาชุบมาชุบมา
มันชุบเหรอวะเฮีย
รู้ไม่เห็นเลย
ตีท้ายตีท้าย
เสียงมันชุบอยู่
เอาคนผิด
เชี่ยแก่ชุบเชี่ยแก่ขึ้นมา
Recharging my shield.
เอาแตก ตายโอ้โหเฮีย
ไหนไหน
Rings nearby.
ตายแล้วไอ้แก่ตายแล้วไอ้แก่ตายแล้ว
โอเค อะจอกไปเฮียจอกไปเฮีย
กระจอกไอ้ควายโง่
ทำให้กูมือเปื้อนเลือดไอ้เหี้ย
กระจอก
ควายจอกไป easy ว่ะเฮียนี่ขนาดรู้พวกกูเลย easy ว่ะ
กูเป็นหมอ
เออต้องงี้ดิเฮียต้องงี้ดิทีเวิร์ก
กูต้องไม่ฆ่าคนแต่มันทำให้กูมือเปื้อนเลือด มันบีบให้กูต้องทำ กุย